โรงเรียนชุมชนวังสะพุง ตั้งอยู่เลขที่ 356 หมู่ 10 ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 โรงเรียนชุมชนวังสะพุง ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารสถานศึกษา นางจงกิจบุตรเต ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวกนิษฐาสิริวงศ์ขันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีดร.ณสวงก้อนวิมล เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนวังสะพุง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 31 คน วิทยากรภายนอก 1 คน ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 683 คน จัดการเรียนการสอน 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนชุมชนวังสะพุง ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ตามองค์ประกอบของโรงเรียนคุณภาพ 5 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนชุมชนวังสะพุง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการจัดสรรงบประมาณการก่อสร้างจำนวน 4 รายการคือ อาคารเรียนอนุบาล 3 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง อาคารเรียน 3 ชั้น สปช 2/28 จำนวน 1 หลัง ห้องน้ำห้องส้วมชายหญิงอย่างละ 6 ห้อง ส่งผลให้โรงเรียนมีอาคารเรียนที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีเทคโนโลยีดิจิทัลประกอบการจัดการเรียนการสอนเช่น ห้องคอมพิวเตอร์ และในปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณห้องคอมพิวเตอร์จำนวน 1 ห้อง 31 เครื่อง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีสมาร์ททีวีประกอบการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนบางห้องเรียน ซึ่งโรงเรียนมีการวางแผนที่จะจัดให้มีสมาร์ททีวีประกอบการจัดการเรียนการสอน ครบทุกห้องเรียน โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพให้มีความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น และสวยงาม สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์และเป็นผู้นำด้านวิชาการ มีความสามารถในการบริหารโดยเน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อนำความรู้มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย โดยจัดให้มีโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เช่น
ส่งครูเข้ารับการอบรม
เชิงปฏิบัติการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการจัดการศึกษาเรียนรวม จัดอบรมเชิงปฏิบัติการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะครู ตามหลักเกณฑ์และวิธีการพัฒนางาน PA นำคณะครูศึกษาดูงานห้องเรียนส่งเสริมทักษะความเป็นเลิศ ด้านภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน 3. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานต้นสังกัด ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้บุคลากรมีวิชาชีพที่สูงขึ้น มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนมีแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์เชิงรุกที่เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย มีข้อตกลงความร่วมมือกับองค์กรภายนอกเพื่อเป็นเครือข่ายในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 มีหลักสูตรห้องเรียนส่งเสริมทักษะความเป็นเลิศ ด้านภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ และมีหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้ยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมีโครงการห้องเรียนส่งเสริมทักษะความเป็นเลิศ ด้านภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3 ชั้นละ 1 ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2 ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชั้นละ 1 ห้องเรียน มีโครงการจัดการศึกษาเรียนรวม เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ซึ่งได้ผ่านกระบวนการคัดกรองในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยจัดให้มีชั่วโมงสอนซ่อมเสริมด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณให้กับนักเรียน ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้วันละ 1 ชั่วโมง 5. ด้านผู้เรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข และเป็นเด็กชาญฉลาด เน้นให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ สมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงกว่าปีที่ผ่านมา ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมีผลคะแนนเฉลี่ยการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยจำนวน 13 คน โรงเรียนมีผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยจำนวน 4 คน มีผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าปีการศึกษา 2565 นอกจากนั้นยังปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง รู้จักกาลเทศะ มีมารยาท มีความมัธยัสถ์อดออม โดยมีกิจกรรมการออมทุกวันสำหรับนักเรียน และดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง ให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในสังคมอย่างเหมาะสม จัดกิจกรรมการเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการตามวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มากกว่าร้อยละ 90 มีสุขภาพจิตใจร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ดนตรี และกีฬา แก่นักเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตตามความเหมาะสมในช่วงวัย รักความเป็นไทย ภูมิใจในวัฒนธรรมและท้องถิ่นของตนเอง จากการดำเนินงานของสถานศึกษาที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และทุ่มเท ส่งผลให้ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากทุกฝ่าย ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้พัฒนายิ่งขึ้นต่อไป